bananastore.com ซื้อสินค้าครบ 499 บาท ส่งฟรีทั่วไทย ส่งเร็ว 3 ชั่วโมง สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ เริ่มกันที่ Windows 10 ครับ เกิดปัญหาในการอัปเดตอีกครั้งส่งผลให้ไม่สามารถอัปเดตได้ โดยสื่อต่างประเทศครับ WCCF Tech นะฮะ ได้รายงานถึงปัญหาที่ผู้ใช้บางคนในสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถอัปเดต Windows 10 ได้ตามรายงานคาดว่าไม่ได้เกิดปัญหาจาก Microsoft แต่เกิดปัญหาที่ทาง Comcast แต่ก็มีผู้ใช้บางคนถึงขั้นลง Windows ใหม่นะฮะ แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้สำหรับวิธีแก้ปัญหาสำหรับผู้ใช้บางคนที่ไม่สามารถอัปเดตได้นั้นเนี่ย สามารถแก้ได้โดยเปลี่ยน DNS เป็น DNS Google โดยมี User ใน Comcast Xfinity นะฮะ บอกว่าพวกเขาสามารถอัปเดต Windows ได้หลังจากเปลี่ยน IPv4 และ IPv6 DNS ของอุปกรณ์จากค่าเริ่มต้นของ Comcast เป็น DNS ของ Google สำหรับปัญหานี้ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นกับผู้ใช้ Comcast และ BT Broadband เท่านั้น หากใครที่เกิดปัญหาสามารถแก้ด้วยการเปลี่ยน DNS ก่อน หรือว่าติดต่อทางผู้ให้บริการ ISP ที่ใช้งานอยู่เพื่อให้ทาง ISP เร่งตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้ครับ มาดูในเรื่องของ Windows ต่อกันเลยครับ Windows 10 1903 จะจองพื้นที่ 7 GB ป้องกันการอัปเดตผิดพลาด เพราะการที่อัปเดตได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยหลายคนคงไม่ชอบแน่ๆครับ Microsoft ออกมาประกาศเลยว่า Windows 10 1903 นั้นจะมีการจองพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์ที่ 7 GB เป็นอย่างน้อยเพื่อกันไว้สำหรับอัปเดต โดยทาง Microsoft ได้อ้างว่าการจองพื้นที่ 7 GB ไว้นั้นเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าซะทีเดียว เพราะหากยังไม่มีการอัปเดตทาง Windows จะทำการคืนเนื้อที่บางส่วนให้กับแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมที่ต้องการใช้งานอย่างอัตโนมัติแต่ถ้าถึงเวลาอัปเดตจะมีการจองพื้นที่ 7 GB ไว้ในทันที เพียงแค่ค่าต้องการการเริ่มต้นเท่านั้นหาก Windows เพื่อนๆเนี่ยมีหลายภาษาอาจจะจองพื้นที่เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะฮะ ด้านทางทีมงานเห็นว่าการจองพื้นที่ขนาด 7 GB ไว้ของ Microsoft นั้นอาจจะทำมาเพื่อป้องกันเวลากรณีที่ผู้ใช้งานเนี่ยมีการใช้เนื้อที่จนเหลือน้อยส่งผลให้เกิดการอัปเดตล้มเหลวเลยทำการจองพื้นที่ไว้ก่อนเพื่อแก้ปัญหาจุดนี้สำหรับกำหนดการออก Windows 10 1903 นั้นคาดว่าในช่วงเดือนเมษายน 2019 เจอกัน มาดูในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์โปร่งใสเปลี่ยนหน้าต่างของเพื่อนๆให้เป็นแหล่งผสมพลังงานเพื่อโลกสีเขียวนะครับ เรียกได้ว่าตามเทรนด์กันหน่อยเลยฮะ จุดเด่นของ TLSC เนี่ยก็คือความโปร่งใสที่เพื่อนๆจะมองไม่เห็นแผงวงจรใดๆบนตัวแผงเลยครับ โดยเทคโนโลยีการใช้โมเลกุลของสารอินทรีย์ที่สามารถดูดซับความยาวคลื่นแสง ที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้อย่างเช่นอินฟราเรดหรือว่าอัลตราไวโอเลตนะฮะ โดยที่ทางผู้วิจัยได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าโมเลกุลของสารอินทรีย์ดังกล่าวที่อยู่ใต้เนี่ยถูกปรับแต่งให้ดูดซับเฉพาะแสงอัลตราไวโอเลตที่ไกลความยาวคลื่นอินฟราเรดโดยเฉพาะ แสงทั้งหมดนั้นจะถูกส่งผ่านไปยังส่วนของเส้นพาเนลซึ่งเป็นจุดที่ทำการเปลี่ยนแสงอัลตราไวโอเลตให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับ ด้วยความโปร่งแสงนี้เองทำให้ TLSC เนี่ยสามารถนำไปดัดแปลงในการใช้งานได้อย่างมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการใช้งานเป็นกระจกในสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงกระจกรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เรียกได้ว่าเป็นประโยชน์ของมันเนี่ยฮะมากมายกันซะเหลือเกิน ถ้าพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องและได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีก็ไปได้ไกลนะฮะ ปิดท้ายด้วย Apex Legends ครับ มีผู้เล่นสูงถึง 1 ล้านคนหลังเปิดให้บริการภายในเวลาไม่ถึง 8 ชั่วโมง เรียกว่าเปิดตัวได้อย่างสวยงามสำหรับ Apex Legends ไม่น่าเชื่อว่า 8 ชั่วโมงทำยอดผู้เล่นได้ถึง 1 ล้านคน วันที่ 2 ก็พุ่งขึ้นมาเป็น 2.5 ล้านคนนะฮะ โดยตัวเกมจะเป็นแนว Battle Royale ที่เมื่อเข้าสู่สนามรบจะเป็นการจับคู่ 3 คนทำให้เราต้องเน้นความเป็นทีมต้องเลือก Legend ให้เหมาะสมกับเพื่อนร่วมทีมเสมอ ถึงแม้พื้นที่ในการเล่นจะไม่ใหญ่เท่าเกมดังๆอย่าง PUBG นะฮะแต่มันก็มาในรูปแบบของพื้นที่ต่างระดับและจุดซุ่มยิงมากมายให้เราได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ ส่วนในเรื่องกราฟิกก็สามารถทำออกมาได้เป็นอย่างดีครับ โดยเปิดให้เล่นแล้ววันนี้บนระบบ PS4 Xbox One แล้วก็ PC บนแพลตฟอร์ม Origin นะฮะเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้ฟรีๆ และนี่ก็คือข่าวความเคลื่อนไหวที่ทีมงานมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ